ในสถานที่นี้ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าชีวกะ Hospital ค่ะ สถานที่นี้เป็นเครื่องยืนยันว่าการที่มีมิตรชั่วนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในสังสารวัฏค่ะ เราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าณถิ่นอันประเสริฐนี้ และได้ระลึกว่าหากพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นไม่มีมิตรที่เป็นปาปมิตรแล้วคือท่านเทวทัต พระเจ้าอชาตศัตรูนั้นย่อมได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันค่ะ แต่เนื่องจากว่าความมีมิตรชั่วนั้นเป็นความเลวร้ายนำมาซึ่งมิจฉาทิฏฐิ การไม่สามารถจะหยั่งถึงความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ ไปจนถึงสัมมาสมาธิได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ เราทั้งหลายนั้นจงเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเข้าถึงความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรในแต่ละชาติ หากเรามีกัลยาณมิตรเพียงหนึ่งคน เราจงคิดเถอะว่าเราจะมีบุญมากขนาดไหน เรามีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมได้ง่ายมากเพียงไร ดังตัวอย่าง อุปติสสะและโกริตะ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรกันมา หรือโชติปาละกับท่านผู้เป็นพระอนาคามี คือที่อยู่ในสุทธาวาสขณะนี้นะคะ ท่านก็เป็นกัลยาณมิตรร่วมกันมานะคะ ก็ขอให้เราทั้งหลายเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนอันประเสริฐนี้ อันเป็นที่ตั้งของการแทงตลอดในอริยสัจโดยอาศัยกัลยาณมิตรอันประเสริฐสูงสุดค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นกัลยาณมิตรอันประเสริฐสุดของเหล่าสัตว์ทั้งปวงด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ